ตามหา Aizen อี พี ที่หก อี พี นี้ใช้ หกหมื่น ดาว แต่ว่าฟาร์มมาเกิน เจ็ดหมื่นหกพัน แต่ว่าจะสุ่มแค่ หกหมื่น ดาว ก็จะเหลือ หมื่นหกพัน ดาว Let's go อีอี เสียงเกมเบาจังเลยอ่ะ ขอเปิดให้มันดังกว่านี้หน่อยดิ มันไม่เอาใจ เพิ่มมาขีดเดียวพอ Let's go มาเดิมครับ โลแรก Let's go Let's go โลที่สองจัดไปไปรุ่นตึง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  โลที่สาม ไปเลย ฉันใส่ชุดเทวดามาเลยด้วย Aizen มาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นกูจะปราบมึง กูจะเอาไม้กระทายเนี่ยเสียบดาก โอเครูดเลยแล้วกันนี่ <laughs> ขี้เกียจรอแล้ว โอ้ยรูดพอก่อนแม่งกี่ดาวแล้วเนี่ย โอ้ย เหลือสี่หมื่นหก หมดไปแล้วเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้สี่สี่หมื่นเนี่ยหมดไปแล้วสามหมื่น โคตรเร็วเหลืออีกสามหมื่นสุดท้ายเดี๋ยวดูได้ตัวอะไรบ้าง ก็เหมือนเราได้ตัวละครตัวหนึ่งนะ ใช่ปะ นี่ไงได้มาตัวหนึ่ง อ่า stat กากมากยูนี้ก็ไม่ออกใช้นี่ก็ไม่ออกอ๋อได้สองตัวโอ้ไม่ใช่ตัวนี้ได้แล้วนี่หว่า ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโอเค ลุยกันต่อ รูดอืมชอบรูดสายรูดเกลือตลอด คนอื่นรูดได้กูรูดเกลือ โอเค เมื่อกี้เท่าไหร่สี่หมื่นหกรูดไปหายไปหมื่นสี่ถ้าหายไปอีกหมื่นสี่จะเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยเหลือประมาณ หมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดโอเครูดได้อีกแค่ครั้งสุดท้ายเราต้องเหลือดาวไว้ประมาณหมื่นหกนะอ่างบในคลิปนี้อยู่ที่หกหมื่น รูดอีกอืมรอบนี้จงมา let's go ผมไม่มาแล้วแหละกูว่า ไม่มันเกลือได้เกลือดีอย่างวะ อ่ะเหลืออีกสี่พันไม่รูดละ สี่พัน แค่สี่พันเท่านั้น เพราะว่าเราจะเอาแค่เหลือหมื่นหกนะ เฮิบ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  อ่ากดไป ดูท่าแล้วไม่น่าได้ปะ มันหมดเป็นล้านเลยเนี่ย ไม่ได้เลยอ่ะ เหลือเท่าไหร่เนี่ยกดอีกพันห้าเหลือหมื่นเจ็ดโอเคได้ แล้วก็สุ่มธรรมดาอีกสามรอบ ก็จะครบหมื่นหกพอดี เหลือหมื่นหกพอดีไม่ใช่ครบหมื่นหกพอดี หกหมื่น เกลือเหรอหกหมื่นจะเกลือหรือนี่อีกสามรอบสุดท้าย จะเกลือหรือนี่ สอง ต่อไปหนึ่งรอบสุดท้ายโป้ง เกลือเลย ไป ควรจะพอแค่นี้ได้ไหม อี พี หกแล้วเนี่ยยังไม่ได้เลยเนี่ยให้ตายเหอะ